สวัสดีครับ พบกับผม SCARLET Y ตอนนี้ก็อยู่กันกับเกม ABZU นะครับ ใน part ที่ 2 เนาะ จาก part ที่แล้วก็ที่เราไป เหมือนเข้าไปในอีกมิติหนึ่งอะ ไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะเดี๋ยวเรามาดูใน part นี้กันว่าจะเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวลืมวิธีการบังคับนะ ไม่ได้เล่นนาน ไปเลย อันนี้ก็เหมือนจะเป็น กระแสน้ำเชี่ยวกรากเนาะ เราเข้าไปเลย หุย เฮ้ย เราหันกลับได้ไหมอุ้ยไม่ได้อ่ะ วิแต่สวยมากเลยคุณผู้ชม อุ้ยอะไรอ่ะ ปลาแบบมีแสงเมื่อกี้มันอุ้ยมันว่ายตามเรานี่ใช่ไหม อุ้ยมันเก๋อยู่นะดูดิดูดิคุณผู้ชม มาอ่ะ เราต้องชนปลาแดงๆหรือเปล่าเมื่อกี้ปลาแดงๆมีแสงอ่ะ ดูนี่ไงเห็นไหมจริงด้วย ว่าแล้วอุ้ย เจ๋งอ่ะ โอเคว่ายไปเรื่อยๆ อันนี้อีกอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งโอ้ยเยอะมากเลยตอนนี้ปลาตามเรา ไปไหนต่ออ่ะว่ายต่อ เฮ้ยปลาโลมาสวัสดีเจ้าปลาโลมาน้อย โอเคว่ายตามปลาโลมาเนาะ โอเคไปฝั่งขวานิดนึงดีกว่า โอเคสวยอ่ะ คือเพลงมันเพราะมากเลยอ่ะมัน รู้สึกถึงความแบบสบายอ่ะ คุณผู้ชม โอเคเรามาถึงพื้นที่แบบกว้างๆแล้ว ปลาโลมาก็ยังว่ายตามเราอยู่นะเนี่ย โอ้ยสวยอะปลาเยอะมากเลยแถวนี้ เหมือนเราไปชนปลาสีแดงอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็จะถอยไปแล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็จะมาแทนเนาะสลับกันไป อันนี้ปลากลุ่มสีฟ้าไม่รู้ปลาอะไรอ่ะ อุ้ยมืดตึ๊บ แมงกะพรุน แล้วก็ปลาตัวน้อยๆสีเขียวๆเนาะ เข้าไปในอุโมงค์เหรอ โอเค อุ้ยเริ่มมืด เริ่มมาลึกเหมือนกันนะเนี่ย โอเค โอ้ยเสียวเสียวเสียว ขึ้นไปไหนอ่ะ อุ้ยแสง อุ้ย คุณผู้ชมมันสวยอ่ะ มันเต็มไปด้วยแบบสีส้มสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย โอเค อุ้ยสวยมากเลย ไปสำรวจก่อนนะมีอะไรแถวนี้ไหม ปลาโลมาเราขี่ปลาโลมาได้ไหมอ่ะเดี๋ยวต้องไปใกล้ๆก่อนเนาะเฮ้ยแต่ปลาโลมาว่ายเร็วเกินเราจะตามไม่ทัน เฮ้ยข้างล่างมีเหมือนมีกลมๆอะไรอยู่ลงไปดูเนาะ อ่ะลองว่ายไป โอเค อ๋อ อันนี้เหมือนปลดปล่อยปลาออกมาอะไรเงี้ยจากอีกมิติหนึ่งละมั้งมันจะเป็นปลาฉลามตัวเล็กๆเนาะเมื่อกี้ใช่ไหม อันนี้เป็นรูปปั้นเดี๋ยวลองไปนั่งดูก่อนมันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะ โอเค ไปต่อ อะไรในถ้ำมันจะมีอะไรไหมเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะคุณผู้ชม อุ๊ยกลัวมันจะมีแบบปีศาจแบบปลาหมึกทะเลยักษ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเฮ้ย เหมือนจะมีเสาๆอะไรเหมือนเป็นเครื่องนั้นอีกแล้วอะเครื่องแบบเครื่องจักรอะไรสักอย่างเล็กๆเหมือนคลิปที่แล้วอะ โอเค มา ทำงานได้แล้วลูก ไม่ปลาโลมาน้อย ฉันอยากคุยกับแกอะ เฮ้ยนี่ไงจับได้แล้ว เฮ้ยน่ารักอะ Common Dolphin น่ารักอะ แต่เราบังคับมันไม่ได้เนาะมันต้องแบบไปตามอิสระของใจมันเราก็แค่จับได้เฉย เฮ้ยนั่นปลาอะไรอะตัวใหญ่มากเลยเหมือนปลานกแก้วปะใช่ไหม เนี่ยตัวเนี้ย เราไปจับดูนะมันจะกัดเราไหมเนาะ ไม่ใช่ตัวนี้สิ โอเค ตัวนี้ว่ายช้ามากเริ่มเร็วแล้ว ตัวมันใหญ่เหมือนกันเนาะใหญ่กว่าปลาโลมาอีกอะ เอาไปกันต่อไปทางนี้แล้วกัน ปลาโลมานำทางมาเลย ทางไหนจ๊ะ อันนี้เราไปยังกลมๆเนี้ย เราเปิดไปยังอะ มันให้เราไปไหนเนาะ ทางนี้เหรอโอเค ให้ขึ้นไปด้านบนเหรอ เฮ้ยจริงด้วยให้ขึ้นไปด้านบน โอเคขึ้นมาแล้วอุ้ย ขึ้นมาแล้วว่าไงต่อ ให้เราทำอะไรอะงงจัง อ๋อ ให้เราไปตรงหอยหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกัน เอาไปเลยเจ้าหอย ตรงนั้นเรายังไม่ได้ไปสำรวจนี่ที่มันเห็นแสงๆไหมคุณผู้ชมนั่นน่ะ ฟ้าเดี๋ยวลองไปใกล้ๆดู ไปปลดปล่อยปลาก่อน จะเป็นตัวอะไรเนาะ ใกล้ๆไปใกล้ๆ อันนี้เราปล่อยไปแล้วเหรอ อ๋อเราปล่อยไปแล้วเหรออ๋องง งงั้นน่ะ คือยังไงให้เรากระโดดไปกับปลาเหรอ ยังไงอ่ะ มาให้ขึ้นไปเหนือน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูก่อน โอเคขึ้นมาแล้วให้ทำอะไรเหรอ ให้ว่ายไปโอเคว่ายว่ายว่าย ตามสัญญาณไปเลย ว่ายไปแล้วนะ ว่ายช้าจัง นี่เรามาไกลแล้วหรือเปล่าเนี่ย ให้เราไปไหนอะงง นี่เหรอ ข้างล่างนี่เหรอ โอเค อ๋อนี่ไงเจอแล้ว แล้วเมื่อกี้ไม่ให้ขึ้นไปข้างบนทำไมอ่ะต้องใส่ให้ไปแบบกระโดดเล่นเฉยๆอะไรเงี้ย โอเค อ่ะ เปิดทางให้หน่อย thank you เฮ้ยอะไรเนี่ยปลาว่ายเร็วมากเลย จะชนเราไหมเนาะ เฮ้ยอันนี้กระแสน้ำแบบเร็วมากอ่ะ มันเร็วกว่าเมื่อกี้อีกอ่ะ โอเคตามมาเจ้าปลา กลุ่มนี้บ้าง มา โอ้ยจะไม่ทันจะไม่ทัน ปลาหลากหลายพันมากเลยคุณผู้ชม อุ้ยนี่ทันไหมทันไหม เฮ้ย ปลดล็อกความสำเร็จอะไรไม่รู้อะ นี่มันมีอีกพื้นที่หนึ่งแล้ว อุ๊ย ตกใจ อันนี้จะเป็นปลาวาฬเพชฌฆาตเนาะ มันจะกัดเราไหมนะ มันเป็นสัตว์กินเนื้อที่กินแบบ กินพวกปลาโลมาหรือเปล่า แต่คงไม่ทำร้ายเราหรอก ตัวนี้กว้างมากเลย อันนี้ปลา กระทงหรือเปล่ากระพงอะไรสักอย่างอะกระทง ปากแหลมๆมาตัวปากแหลมๆชื่อปลาอะไรลืมแล้ว จะพาไปไหนคุณปลา อ๋อ พามากระโดด โอเค อ่ะ เฮ้ย พามาอีกที่หนึ่งที่มืดตื้อๆทำไมมันมืดไปหมด อ๋อ นั่นไง พื้นที่ที่มัน เหมือนจะเข้าไปที่อีกมิติหนึ่งเพื่อปลดปล่อยแบบ ปลามาอยู่ที่นี่อ่ะ เหมือนพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่แบบว่า ไม่มีปลาหรือสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เนาะ เราต้องไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาออกมาอาศัยอยู่ได้ สันนิษฐานเอานะ อันนี้เดาๆเอา ไม่รู้เหมือนกันว่าถูกหรือเปล่านะ ลองไปใกล้ๆดู เราจะเจออะไรนะ เข้าไปเลย โอเค เข้ามาอีกมิติหนึ่งแล้ว อ่ะ เราเหมือนมาที่เดิมเนาะ แต่มันเหมือนเปลี่ยน อะไรไปสักนิดหน่อยอะ อ้าว ทำไมมันมีสองที่ อ๋อ อันนั้นเราไปแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปใกล้ๆดู มันมีอยู่สองจุด ที่เราสามารถไปได้ ลองไปทางนู้นก่อน อ๋อ นี่เราปลดปล่อยไปแล้วไง จำได้ไหมที่คลิปก่อนนะคุณผู้ชมที่ เป็นปลากระเบนที่เราแบบเหมือนเอาอะไรสักอย่างมาออกมาจากตัวเราแล้วมาใส่ใน เนี่ย ในฟองอากาศอะไรสักอย่าง ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ โอเค งั้นไปจุดใหม่เลย เสียงเพลงอ่ะแบบรู้สึกเหมือนความถึงความสงบนิ่งเลยอ่ะคุณผู้ชม เงียบสงัดเนาะ แล้วก็แบบมีเสียงแบบ วุ้งวิงวุ้งวิงนิดนึงอะไรเงี้ย โอ้ดูหมู่ดาวสวยจังเลย เขาทำเกมนี้สวยมากเลยคุณผู้ชม ถ้าใครอยากเล่นก็ไปหาซื้อมาได้นะ เกมนี้กำลังลดราคาอยู่ด้วย ใน Steam โอเค เหมือนเดิม เฮ้ย แต่ตอนนี้เราเอามือไปจับด้วยอ่ะ ใช่ไหมคลิปที่เราเอามือไปจับไหมนะ โอเค เหมือนเดิม เอาอะไรจากกลมๆในตัวอย่างสักเราไปใส่ ในตัวเราสักอย่างไปใส่ <laughs> พูดผิด อ๋อ อันนี้เป็นปลา ปลาวาฬเพชฌฆาต โอเค สวยงามมาก เหมือนเดิมเนาะเหมือนฟื้นฟูพื้นที่แห่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคลิปที่แล้วเลยอะ มาแล้วปลาวาฬเพชฌฆาต เกถ่ายรูปหน่อย สวยมาก มีเต่าด้วยคุณผู้ชมเอาประตูก็เปิดเหมือนเดิม โอเคถ่ายรูป โอ้ยสวยอะมันเป็นสีส้มๆแบบ สีส้มๆอ่อนๆอุ้ยนี่ปลาที่มันในเรื่องนี้นี่ว่าในเรื่องนีโม่อะที่ชื่อดอรี่อะไรสักอย่างปลาสีตัวสีน้ำเงินอะคุณผู้ชมดอรี่ไม่รู้พันธุ์ชื่อพันธุ์อะไรเนาะแต่มันชื่อว่าดอรี่อะไรน่าจะจำไม่ผิดนะชื่อดอรี่ ลงไปจับปลาวาฬเพชฌฆาตดีกว่า คุณปลาวาฬเพชฌฆาตจะกัดเรานะ โอ้ ใกล้ๆไปใกล้ๆ มันก็เหมือนว่ายเร็วอยู่นะทำไมเราว่ายตามไม่ทันอ่ะเราก็ว่ายเร็วกว่าโอเคอุ้ยตัวมันก็ใหญ่เหมือนกันเนาะ ดูดิพอเทียบอ่ะคุณผู้ชม พอเทียบกันอย่างเงี้ยตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ แต่พอเราว่ายคู่กับมันหรือว่ายไกลๆอย่างเงี้ยดูตัวมันดูเหมือนเล็กๆแต่พอว่ายด้วยกันตัวมันใหญ่เหมือนกัน โอเคอันนี้น่าจะไม่มีอะไรสำรวจแล้วเหมือนเรามาแค่ปลดปล่อยให้ แบบสิ่งมีชีวิตเข้ามาอยู่ได้อะไรเงี้ย โอเค ไปพื้นที่ต่อไปเลย เข้าประตูไปเลยเนาะ อ้าวมีนี้อีกแล้วอ่ะเป็นเหมือนภาพวาดตามฝาผนังอันนี้เป็นสาหร่ายทะเลเนาะคุณผู้ชมฝั่งซ้าย โอเค อันนี้เหมือนคน ที่จริงดูๆไปก็เหมือนเราเนาะเหมือนนักประดาน้ำเหมือนที่เราอะ นี่อะไรอะ ข้างบนอุ๊ยปลาฉลามใช่ไหมอะ ปลาฉลามแล้วก็เหมือนมีแสง ที่มันไอแสงนี้น่าจะเป็นที่เราเอาไปใส่หรือเปล่าที่เราออกมาจากตัวเราแล้วเอาไปใส่อ่ะที่มันเป็นฟองอากาศอะคุณผู้ชม แล้วมันเกี่ยวอะไรกับปลาฉลามอ่ะ งงเนาะ แปลกจังอันนี้ก็ภาพเดิม โอเคไปกันต่อเลย ต้องดูกันไปว่ามันเกี่ยวอะไรกับฉลามอีกแล้วพื้นที่โล่งอีกแล้วจะโดนปลาฉลามงับอีกไหมเนี่ย โอเค โอ้มันกว้างมากเลยอะ กว้างมาก โอ้ยอันนี้ปลาเหมือนที่เคยเห็นในสารคดีบ่อยๆอะที่มันชอบมี อุ้ยสวยอะ สวยมากเลย ที่เราเห็นในสารคดีบ่อยๆมันจะมีปลาพวกนี้แล้วก็มีแบบพวกฉลามหรือโลมามากินอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ปลาพวกนี้ชอบโดนกินเนาะ มันอยู่กันเป็นกลุ่มๆใหญ่ๆอะ โอเคอะ ทางไหนต่ออะ เอาลงไปดำลึก <laughs> ดำสูงเกินไปอะไรเงี้ยเฮ้ยนั่นไง รูปปั้นเหรอไปรูปปั้นก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารูปปั้นนี้ไว้ทำอะไรเนาะเหมือนจะให้เอาไว้ดูเฉยๆอะหรือข้างล่างมีปลาวาฬด้วย เราว่ายไปหาปลาวาฬได้ไหมอะ เอาเรานั่งก่อน อุ๊ยฉลาม โอ้ยปลามันเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเสียวเหมือนกันนี่ถ้าเราไปนั่งจริงๆนี่คือเราจะเสียวสันหลังมากเลยเนาะ วิปลาวาฬถึงมันจะไม่กินมนุษย์ก็เถอะแต่มันก็น่ากลัวตัวมันใหญ่อะ เราว่ายไปได้ไหมนะเดี๋ยวลองลงไปดู วิว่ายได้นะคุณผู้ชมมันไปได้อะ ปลาวาฬรอด้วยฉันจะเกาะเธอ เฮ้ยเสียวว่ะ <laughs> มันเสียวคุณผู้ชมถึงมันจะไม่กินมนุษย์ก็ตามเถอะ แต่มันเสียวเนาะ เอาเกาะหน่อย เกาะหน่อยอุ้ยเกาะได้ โอ้ ตัวใหญ่มาก มันได้ยินเสียงเหมือนในสารคดีที่มันเสียงวูอย่างเงี้ย โอเค สวยอ่ะ อันนี้เกาะอะไรอ๋อเกาะปลาฉลาม ไม่กัดเราเนาะ โอเคไปกันต่อเลย ฝั่งนี้ ก็ไปที่ประตูสามเหลี่ยมเหมือนเดิมไม่รู้เกี่ยวอะไร ไม่รู้เกี่ยวอะไรนะ แล้วประตูนี้ใครมาสร้างก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ว่ายไปเลย แปลกเนาะแบบคือพวกแบบสัตว์ดุร้ายอะไรมันก็ไม่ทำร้ายเราอะ แปลกเหมือนกัน อย่างพวกฉลามมันก็ไม่ทำร้ายเรา อ๋อนี่ไงยานสำรวจของเราเหมือนเข้าไปข้างไปถูกเก็บอะไรสักอย่างอะ เรามาสร้างไว้หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่อีกเหมือนพื้นที่หนึ่งเนาะ ทุกอย่างแบบ เป็นสีส้มไปหมดเลยอะ ส้มมากเลยอุ้ยเหมือนมีโซ่ด้วย เป็นสมอเรือหรือเปล่า น่ากลัวจังเลยเนาะมันเสียวๆสันหลังไงไม่รู้อะ ถึงพวกสัตว์มันจะไม่ทำร้ายเราก็แต่เราก็เสียวอะเนาะเพราะในน้ำมันกว้างอะ มันกว้างขวางอะไรเงี้ยมันน่ากลัวเหมือนกันอะ โอเคครับงั้น part ที่2ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเรามาต่อกันต่อใน part ที่3เนาะเดี๋ยวเรามาสำรวจกันว่าพื้นที่สีส้มเนี้ยจะมีอะไรบ้าง ถ้าชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ใน part ที่3นะ